เปิดความจริงณเดชน์ตอนนี้อยู่ไหนหลังเจอข่าวสุดฮือฮาว่อนเน็ตเป็นซุปตาพระเอกแถวหน้าเมืองไทยอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ โดยเราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายด้าน ผ่านจอแก้วและช่องทางโซเชียล ตามงานอีเวนต์มากมาย ด้วยความที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เขาเคยเจอข่าวลือต่างๆ ถูกเมาส์ในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง อย่างล่าสุดมีเพจหนึ่งโพสต์บอกว่าณเดชน์ขอบวชถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าภัทรกิติยาภา ทุกคนร่วมส่งพลังจิตอวยพรให้พระองค์ภาหายประชวรโดยเร็วๆ ด้วยเถิด ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ ใจดำจังที่เลื่อนผ่านภาพนี้แล้วไม่ยอมอวยพรให้พระองค์ภาสักที ซึ่งพบว่าข่าวดังกล่าวเป็นข่าวเท็จ เพราะแท้จริงแล้วตอนนี้หนุ่มณเดชน์ไม่ได้บวช เมื่อส่องความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรม แอดคุคิมิยะ พบว่าณเดชน์กำลังเฉลิมฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวอยู่นั่นเองค่ะ งานนี้ชาวเน็ตหลายคนต่างบอกให้หนุ่มณเดชน์ออกมาจัดการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพราะถือว่าเป็นข่าวปลอม